สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ น้องๆ ก็ได้ชุดนะครับผม นี่ครับ สวยๆ หล่อๆ เลยนะครับผม นางเอกของเราครับ หนูพันล้านเดินตามท้ายไป พระเอกของเรานะครับ หนูทองสุขไปกันด้านหน้าแล้ว ขาหลังเนี่ยเขินขาหลังอยู่ โอ้โห ทั้งสองนะครับผม นี่ครับ
เก็บ
เก็บถือ เก็บถือ
เก็บ
อ่ะ เก็บถือ เก็บถือ เออ สวยงามครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม นี่ครับผม หนูทองสุขนะครับ เดินเชือกแรกนะครับผม
จะไปเส้นไหนครับ
อันไหน
จะไปเส้นไหนครับ
อ๋อ ทางไหนเนาะ
ตรงมาเลย อ้อมไม่อ้อม
อ่ะ อ้อมก็อ้อม เอา โอเค ลองชุดใหม่เบิ่ง
เก็บ เก็บ มา เก็บ
อ่ะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผม ของพันล้านเนี่ย ชุดอยากสิลงฝั่งพุ้น ควาญครับ ดึงลงไปฝั่งนู้นหน่อย
ครับ ครับ ครับ
อีกนิดนึง เออ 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 นะ โอเคครับผม นี่ครับ โอเค นี่สวยแล้ว แต่ว่าหมู่เฮาแต่งบ่ถืกยิง ของทองสุขนี่สวยงามเลยนี่ อ่ะ ลองให้น้องเดินด้วยกันดูนะครับผม อ่ะ คนเล็กเดินไวๆ วะ ครับผม เดี๋ยวออกไปดูด้านหน้านะครับ โอ้โห หล่อมากเลยครับผม นี่ครับ พระเอกนะครับผม สองพระเอกเลยครับ นี่ พระเอกในช่องของเราครับ น้องออย พระเอกนะครับผม นี่ครับผม น้องทองสุขครับผม <laughs> อ่ะ เฮฮา เฮฮากันไป เฮฮากันไป อ่ะ ทองสุขก็ดื้อเป็นธรรมดาแหละเนาะ
ขนาดนี้ครับ ปันเลย
งาม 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 ส่วนหนูพันล้านนะครับผม นี่จับหางน้องนะครับผม นี่เดินนะครับผม นางเอกก็ต้องมีการขีดคิ้วนะครับผม นี่ครับผม สวยงามมากครับผม ขวัญเล็ก ขวัญเล็ก ดึงฝาพังพุ่น เฮามัดบ่ถืก
เพื่อจะนอนเพื่อขี้ตมนะครับ เอานอนใส่มันกี่ต้มมันนั่น
ก็คือว่าผ้ามาถืกอยู่ครับ แต่ว่ามัดบ่ถืก นี่ครับผม ผ้าได้สมดุลดี ครับผม คือว่าเข้ารูปกับตัวช้างได้เลย แต่ว่ามัดบ่ถืกครับผม เป็นความผิดของควาญเอง ควาญมัดบ่ถืกเอง อ่ะ ทดลองเบิ่งครับ ทดลองเบิ่ง <laughs> ลองกันดู ต่อจากคลิปที่ว่าน้องไททันขี่วังหมือนวังหนึ่งเนาะ ไอ้วังมื้อนั้นเนาะ บัดนี้ก็ลองให้ใส่นำกันทั้งสองชุด ลองให้ย่างจับหางกันเบิ่ง เป็นสีสันงามจั่งใดกะติชมได้เด้อครับเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย แต่ของทองสุขนี่สวยเลย สวยอีหลีของทองสุข เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นไง กำลังชมเองบางหนึ่งนี่ ขนาดไปดึงหางน้องแห้ง อ่ะ เก็บถือไหม
เก็บ เก็บนะ เก็บนะ
อ่ะ เวลาเขิน
ยังไม่ชินกับชุด
เออ ยังบ่ทันได้ชิน ยังบ่ทันได้ชินชุด อ่ะ วันที่ 2 วันที่ 2 บ่เป็นหยัง
เป็นเงาตัวเองกับผ้า
เออ เออ ยังบ่ทันได้ชินกับผ้า ฮู้ล่ะว่าเป็นหม่องไหน หม่องนี้
โอ้ ผ้าไหลครับ ผ้าไหล
ผ้าไหล อ่ะ ไปเลย ไปเลย
ดึงสุด ดึงพันหลัง
อ่ะ สวยงามครับผม สวยงาม อ่ะ ดึงชุดให้น้องลูก โอเคครับ
ดูชุดน้องด้วยครับ น้องไหล เอ้ย มา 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 มา
งามครับผม นี่ครับผม สวยงามคักหลาย เบาๆ ช้าๆ นี่พระเอกนะครับผม หนูทองสุขนะครับผม
มุนเงียบเลยนะ
หนูพันล้านนะครับ อุ้ย คือบ่ดึงเลิกหนาให้นี่ นี่ครับ หนูพันล้านนะครับผม ตามไปแล้ว อ่า ครับผมน้องๆนะครับผมก็เดินทางนะครับผมไปบ้านนะครับผมตอนนี้ก็ลองชุดใหม่ดู ก็แบบว่าออกอาการแบบว่าแบบว่ายังไม่ค่อยถนัดกับชุดเท่าไหร่นะครับผม คือว่าใหม่ๆก็อย่างนี้เป็นธรรมชาตินะครับผม ก็คือว่า ยังคือเครื่องแบบว่ายังบ่ทันได้ค่อยชินเนาะ ครับผมก็บ่เป็นหยังดอกก็ใส่พอ2-3มื้อเดี๋ยวก็เป็นเอง ดึงฝั่งพุ่นอีกตั้นตั้นดึงฝั่งพุ่นอีกให้น้อง เออ ดึงให้มันเสมอภาคไหม ตั้นตั้น ดึงให้เสมอเสมออันนี้ตัวช้างให้ช้างไอ้เด็กเคยคิด เออนั่นแหละเสมอแล้วเนี่ย สวยงาม นี่นี่นี่เขาเรียกว่าเสมอละอ่ะ นี่ครับ ชุดก็งามช้างก็งามงามไปนำกันครับผมเป็นธรรมชาติ ย่างนำก้นช้างบ่ทัน อ่ะไปแล้วครับผมนี่ครับผม สองเชือกครับผม ของน้องทองสุขนะครับผมมาตรฐานเลย น้องทองสุขนี่มาตรฐานเลยนะครับผมนี่ครับ
เออเลยพี่
<laughs> พี่ดึงหางมาได้หนียอโต้ลงลงไม่ได้เขานะ บ่ทันได้ค่อยชินกับชุดครับผม ก็คือว่าน้องช้างนะครับผม
เงาตัวเองใน
ในนี่ครับขานะครับผม
ผ้ากับเงาไอ้ผ้าขาเหรอ
ผ้าขาหลัง สังเกตดูได้นะครับผม น้องยังระแวงอยู่ ของหนูพันล้านนี่เขินเลย กระโปรงสั้นเลย เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ ฮะ
เออ เอียงเฮาเนี่ย
มันที่เนาะ
คาดีพีบี <laughs> เดี๋ยวก่อนเอา เดี๋ยวก่อนยังบ่ทันได้ดึงขึ้นสุดคอขา อ้าวลองดู
ตรง
เอ๊ะฮะ
เออ
เดินหน้า
เอ๊ะ
อ่ะมือแรงว่าเป็นไง
ได้ไหม ได้ไหม
ทองสุกตุ้มหูทอง เออ <laughs> อ่ะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ฝึกไปวันละนิด วันละหน่อย ไอ้ของงูพันล้านนี่ไปแล้วเอาแล้วงาม
เฮ้ย ชุดมันจะเปื้อนครับ
<laughs> อ่ะ เดินตามกันไปเดินตามกันไป ขอบคุณเพื่อนบ้านนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณกวนนุ้ยนะครับผม มาช่วยแต่งชุดนะครับผมมาช่วย พาช้างเดินออกกำลังกายนะครับผม
วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับวันนี้
ไปแล้วไปแล้ว อ่ะลัดเอาตรงนี้ นี่ครับก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ครับผมก็น้องๆก็เดินทางมาแล้วนะครับผม ถึงอย่างลัดเอาครับผมบางหนึ่งลัดเอามาอย่างนี้เลย อ่ะ สวยงามมากเลยนะครับผมนี่ครับน้องๆทองสุกนะครับผมยังเก่งอยู่นะครับผม
ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อย
<laughs> เออนี่ไหนไหนไหนเมื่อกี้ <laughs> ครับผม ก็วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็น้องๆก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ